การสมาทานศีลสามารถสมาทานเองอยู่บ้านโดยที่บ่ไปวัดได้บ่ขะน้อย แม่นผู้ใดถามเนี่ย อยู่ลุ่มพุ่นวะ อืม คำว่าสมาทานนี่นะ พวกเราเข้าใจกันได้ว่าสมาทาน สมาทาน สมาธิยามิ สมาธิยามิเฮานะ แปลว่าถือเอาไปปฏิบัติด้วยดี เอิ้นว่าสมาทาน และศีลเนี่ย ถามว่าศีลนี่แม่นไผ แม่นบุคคลใดหรือแม่นอีหยังศีลนี่นะ รูปร่างเป็นจั่งใด ตุ้ยๆบ่ จ่อยๆ ดำๆหรือขาวศีลนี่ ศีลเป็นชื่อของความงดเว้น หรือความตั้งใจจะงดเว้นเอิ้นว่าศีล งดเว้นจากหยังล่ะ เว้นจากการฆ่า จากการลักขโมย จากการประพฤติผิดในกาม จากการเว้าตัว จากการดื่มน้ำเมา สำหรับศีลห้า จังซี่นะ ความงดเว้นได้เอิ้นว่าศีลมีศีล หรือตั้งใจไว้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น เอิ้นว่ามีศีล บ่ได้เว้าเกี่ยวกับผู้ให้ศีลเลยเนาะ บ่ได้เว้าเกี่ยวกับผู้ให้ศีลเลยเด้ แต่ว่าเป็นหยังล่ะ พวกเราคือไปสมาทานศีลต่อหน้าพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่น เพื่อเป็นสักขีพยานเท่านั้นเอง หรือบางคนนี่เว้าบ่เป็น คันบ่เว้าออกมาทางปากให้ได้ยินเสียงแล้วคือว่ามันบ่ขลัง ก็เลยให้พระสงฆ์เจ้าพาเว้าได้ขะน้อย เฮาก็เว้าตามเนาะ แต่ว่าศีลนี่นะ เฮาเป็นคนรักษาเอง เฮาเป็นคนตั้งใจเอง ถึงพวกไม่ออกจะเว้าจะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีไป แต่บ่ได้คิดจะงดเว้นอีหยังเลย บ่ได้ชื่อว่ามีศีลเด้ เพราะบ่มีความตั้งใจจะเว้น อาตมาละโอ้ย จังเป็นอีหยังนำอันเวลาไปเฮือนคนตายหั้นนะ ก่อนสิอันถวายจังหันเพิ่นกะ เอาละขอศีลก่อนละ ถวายจังหันแล้ว สิเอาศพไปป่า ขอศีลอีกละ พอไปฮอดป่าซ่า ขอศีลอีกละ กลับมาที่สวดมงคลมาขอศีลอีก ไม่ขอหยังกระเดียกระดอปานนั้นก็ ขอศีล นี่ว่าศีลมีความตั้งใจจะงดเว้น ก็ตั้งใจได้ไหมล่ะ คันตั้งใจจะงดเว้นแล้วก็บ่จำเป็นต้องขอ นะ ตอนใดที่พวกเราตั้งใจว่าข้าพเจ้าจะงดเว้น ตอนนั้นพวกเราชื่อว่ามีศีล นะ ตั้งใจจะงดเว้นบ่ล่ะพวกเรา อยู่เฮือนนั่นน่ะ ตั้งใจจะงดเว้นบ่ คันตั้งใจจะงดเว้นนั่นแหละ ชื่อว่าสมาทานแล้ว ความตั้งใจที่จะงดเว้นชื่อว่าสมาทาน ศีลอยู่มีอยู่สามประเภท เนาะ จื่อเด้อ ช่วยกันจื่อเด้อถามอาตมาเถอะนะอาตมาก็สิถามพวกไม่ออกคืนแล้วอาตมาเว้าให้ฟังแล้วอาตมาจื่อหน้าอยู่ได้หลายๆคน หนึ่ง สมาทานวิรัต สอง สัมปัตตวิรัต สาม สมุจเฉทวิรัต ศีลแปลว่าความงดเว้นเด้ สมาทานวิรัตแปลว่าหยังตั้งใจที่จะงดเว้นเอิ้นว่าสมาทานวิรัต ความตั้งใจที่จะงดเว้น เนาะ สอง สัมปัตตวิรัตบัดนี้บ่ได้ตั้งใจไว้ก่อนเลย ยุงมันมาให้ฆ่าเลยแต่งดเว้น เออมีศีลองค์เนี้ย งดเว้นได้ตอนนั้นในขณะนั้นเอิ้นว่าสัมปัตตวิรัตมีของที่จะให้ลักขโมย แต่บ่ลัก งดเว้นเอา เออองค์นี้มีศีล เพราะหยัง เพราะเราเว้นได้ในขณะนั้นๆที่เราประสบพบเจอเขาเลยเอิ้นว่าสัมปัตตวิรัต บ่ได้ตั้งใจไว้ก่อนเลยได้ นะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสมุจเฉทวิรัต เป็นชื่อของศีลของพระโสดาบันเป็นต้น พระโสดาบันนี่ละได้เด็ดขาดแล้วบ่บ่ล่วงละเมิดศีลแล้ว บ่มีจิตที่จะลักของไผแล้ว บ่มีจิตที่จะฆ่าไผ บ่มีจิตที่จะประพฤติผิดในกามบ่มีจิตที่จะตั๋วและบ่มีจิตที่จะดื่มน้ำเมาด้วยบ่มีเลยในพระโสดาบัน บางองค์บางท่านอาจจะเคยได้ยินพระโสดาบันกินเหล้าได้ <laughs> อาจจะเคยได้ยินแบบนี้ แม้แต่ความคิดจะล่วงละเมิดก็บ่มีแล้วในพระโสดาบันเพิ่นเลยเอิ้นว่าสมุจเฉทวิรัตละได้โดยเด็ดขาดแล้ว สิ้นสมบูรณ์แล้วพระโสดาบัน เนาะ เพราะฉะนั้นนะสมาทานอยู่เฮือนก็ได้สมาทานอยู่บ่อนใดก็ได้ บ่จำเป็นต้องให้พระสงฆ์เจ้าเว้าแทนดอก แม้แต่เว้าบ่เป็นแต่ตั้งใจว่าข้าพเจ้าจะงดเว้นจากการฆ่าจากการลักขโมยจากการประพฤติผิดในกามจากการเว้าตั๋วจากการดื่มน้ำเมา เว้าบ่เป็นดอกภาษาบาลีนะ แต่ฮู้แบบนี้แล้วตั้งใจจะงดเว้นนั่นแหละชื่อว่าเขาสมาทานแล้ว แต่เป็นหยังคือไปให้พระสงฆ์เจ้าเว้าแทนล่ะเว้าก่อนล่ะ เออบางคนก็เขาเคารพครูบาอาจารย์ คันได้ครูบาอาจารย์เป็นสักขีพยานแล้วจิตใจในการรักษาศีลเขาเข้มแข็งขึ้น เคยมีพระออกผู้หนึ่งอาตมาเคยเล่าให้ฟังเรื่อยๆ พระออกผู้นี้นี่นะ เราไปศรัทธาอาจารย์องค์หนึ่งหลาย เราก็เลยไปสมาทานศีลต่อหน้าอาจารย์นั้น เมื่อสมาทานศีลแล้ว งัวก็เสียงัวก็เข้าไปป่านะบ่มา จับมีดอิโต้รับอย่างดีแล้วก็เข้าไปป่า พอเข้าไปป่างูเหลือมมันก็หิวอาหารมันนะเนาะ มันก็มาฮัดเข้าแหละมากัดแล้วก็ฮัดเข้า ความย่านตายเป็นไงความย่านตายอะ สมาทานศีลมาแล้วได้ จะบ่ฆ่าไผได้ ถอดมีดอิโต้ออกมาเลย สิฟันเข้าคอแหละ คิดถอดอาจารย์ว่าโอ้ย เฮาอุตสาห์ไปสมาทานศีลต่อหน้าอาจารย์ผู้ที่เฮาเคารพนับถือปานนี้ เฮายังสิมาล่วงละเมิดศีลย้อนชีวิตนี้วะ ดึกผ้าอีโต้ทิ่มเลย ปรากฏว่างูเหลือมมันก็คายออกมานั่นนะ เหมือนกับมันฮู้นะ มันก็คายออกแล้วก็รอดตัวไป ไปสมาทานต่อหน้าครูบาอาจารย์ เพราะเหตุนี้แหละ ให้ระลึกได้ให้มันเข้มแข็ง เนาะ เพราะฉะนั้นเด้อ อยู่บ้านก็ รักษาศีลได้ สมาทานศีลได้ บ่ได้ผิดอีหยังเลย แต่เวลาเราไปหาครูบาอาจารย์ไปวัดไปวาจังเฮ็ดน่ะ ย้อนหยัง ย้อนไปวัดไปวาแล้วเด้แบบนี้แหละ ได้สนทนาธรรม ได้ฟังธรรม หลีกออกมาจากบ้านเฮือน คันอยู่บ้านเฮือนก็ลูกเต้าก็โอ้ยวุ่นวายแม่นบ่ คนข้างบ้านก็เสพดนตรีอยู่หั่นมันก็บ่คักปานใดหั้นนะ คันมาอยู่วัดแล้วคือว่าไคหน่อยนึง รักษาศีลก็คือว่ารักษาได้ดีขึ้น สมมุติว่าพ่อไม่ออกสมาทานศีลแปดซะ จะบ่ ฟ้อนรำขับฮ้อง บ่เสพ ดนตรี แล้วก็จะบ่ฟัง บ่เบิ่งการละเล่น หมู่ละเปิดเพลงพงษ์สิทธิ์คัมภีร์อยู่ข้างๆเฮือนเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ ฮะ เอามันก็อยากจะฟังซั่นล่ะบ่เนาะ ตอนที่แรกก็อาจจะงดได้อยู่ โดนๆไปก็เออคือว่าม่วนๆอยู่ ย่างไปเบิ่งซะก่อน เนี่ยศีลก็ขาดเด้ มันก็เป็นแบบนั้นเนาะ หากมาวัดนี่ล่ะ มาวัดแล้วก็อ่าไคขึ้นหน่อยนึง เหตุปัจจัยเหล่านั้นก็บ่ค่อยมีหั้นนะ เนาะ นั่งรักษาศีลอยู่ หมู่ละกินอันต้มมาม่าอยู่ใกล้ๆเนาะ ตอนแลงเฮ็ดจั่งใด หิวข้าวก็ปานนั้น มันก็หิวนำเขาเนาะ แม่นบ่